แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซ่าใกล้เข้ามาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอาทิตย์นี้นะอาทิตย์หน้าแล้ว
แซ่บพาซ่า อาทิตย์หน้าแล้วครับ
จะได้เจอกับร้านอร่อยๆมากมายกับงานนี้แจ๋วแซ่บเฟ่อร์
ใช่แล้วครับ ก็เท่ากับว่าพุธหน้านี้เราได้เจอกันแล้วนะครับ เป็นไงไปดูกันเลย
การรวมตัวครั้งสำคัญ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
แซ่บพลาซ่า
แซ่บพาซ่า มาวินฟินเฟอร์
รวมสายกิน
มาชิม
ให้ฟินเฟอร์
กับความอร่อย
ที่คัดสรรมาให้แล้ว
เด็ดขนาดนี้
โอป้าคุณผู้ดีจะพลาดได้ยังไง
แจ๋วแซ่บ
แจ๋วแซ่บเฟ่อร์
แซ่บเฟ่อร์
สิบสองถึงสิบแปด มิถุนายนนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวสเกต รวมสายกิน มาฟินร้านเด็ด
ร้านเด็ดเยอะแน่นอนอย่างวันนี้มาแนะนำกันก่อนค่ะวันนี้เราอยู่กับพี่เอ๊ะค่ะเจ้าของร้านส้มตำคุณกันค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับพี่เอ๊ครับ
ค่ะ สวัสดีค่
ะ
โอ้โห
ะ
ร้านนี้มีอะไรเด็ดครับพี่เอ๊ครับ
โอ้ มีของเด็ดมากมายนะคะแต่วันนี้นัด
อืม
เอ่อ จัดเอาเฉพาะที่เด็ดจริงๆมาออกที่รายการ
ต้องเด็ดแน่นอนเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ได้รับมิชลิน
นะคะ ใช่ ค่ะ
อืม
มิชลิน หก ปี
หกปีซ้อน
หกปีซ้อน
ค่ะ
อุ้ย
แสดงว่าการันตีความอร่อย ที่สำคัญเห็นว่าคุณกันนี่ได้รางวัลด้วยเหรอฮะ
แน่นอนค่ะ พี่กันเนี่ยเป็นแชมป์ส้มตำแห่งประเทศไทย
นี่เพราะฉะนั้นร้านนี้ต้องเด็ดที่ส้มตำแน่นอน
นี่
แน่นอนค่ะ
เอาล่ะ
มีอะไรไปที่งานบ้างคะ
ส้มตำเดี๋ยวขอแนะนำเป็นส้มตำไทยนะคะแล้วก็อันนี้ส้มตำไทยเนี่ยที่ที่อื่นก็มี
อืม ค่ะ
แล้วเราก็มีเด็ดกว่านั้นคือส้มตำอะโวคาโด
อืม
อ๋
อ่า
ส้มตำอะโวคาโด
อ
ซึ่งที่อื่นไม่มี
ซึ่งที่อื่นไม่มีแต่เดี๋ยวมีไป
ค่ะ
อ๋อ
ในงานด้วย
มีแน่นอนค่ะเพื่อรายการของแจ๋ว
อ๋อ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวคุณป๊อปปี้จะชิมแล้วตอนนี้เดี๋ยวให้เขาชิมแป๊บหนึ่งแล้วจะได้บอกรสชาติอยากรู้ว่าที่เราได้มิชลินนะคะพี่เอบอกหน่อยว่า
ค่ะ
อืม
เป็นเพราะอะไร
สิ่งหนึ่งเชื่อมั่นว่าเกิดจากเราเอ่อตั้งใจมากนะคะ แล้วก็คัดเลือกวัตถุดิบที่ดีมากๆอย่างเช่น
อืม อ๋อ
คอหมูย่างเราจะใช้คอหมูย่างของเบทาโกเท่านั้น
ค่ะ
อ่า
อืม
จะมีแค่หนึ่งตัวหนึ่งชิ้น เนื้อ
หนึ่งตัวหนึ่ง
นี่
เนื้อจะนุ่มแล้วก็หมักด้วยสมุนไพรแบบ
ชิ้น
อา
แน่นๆของเรา
อ๋อ
นะคะ
อุ๊ย
กับน้ำจิ้มแจ่วที่เป็นสูตรที่เป็นเอ่อสูตรที่เป็นเคล็ดลับของเรา
ค่ะ
นี่
นะคะ
คือกินคู่กับคอหมูย่างคือรสเด็ดแน่นอน
แน่นอนค่ะ ขออนุญาต อันนี้จะเป็น
อื้อฮือ
น้ำจิ้มแจ่วแยกกันนะคะ
เออ ไม่เหมือนกันเหรอฮะ
น้ำจิ้มแจ่วมะขามอันนี้สำหรับคอหมูย่าง อันนี้น้ำจิ้มแจ่วพริกป่นสำหรับไก่ย่างหนังกรอบ
อืม อื้อฮือ
อ๋อ
อ่า
โอ้โฮ
คอหมูย่างนุ่มมาก
อืม
แล้วก็หอมที่เขาหมักไปอะ
ใช่ค่ะเรา
หอมสุดๆคุณผู้ชม
เราไม่ห่วงเครื่องเทศเลยค่ะ
ครับ
อืม
ใส่แบบจัดหนักมาก เต็มมาก
ขอชิมกับน้ำจิ้มอีกคำหนึ่ง
นี่ โอ้โฮพี่ฝนติดใจ
ลองชิม
แต่ต้องบอกก่อนนะว่านิดหนึ่ง
ไม่หยุด
สำหรับผมเนี่ยเมื่อกี้ได้ทานเป็นส้มตำ อ่า อาโวคาโด
ค่ะ
อร่อยมาก คืออาโวคาโดเขาคัดมาเลย
อ
ค่ะ
นุ่ม
ืม
ที่สำคัญมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ให้
อืม
ใช่ค่ะ
ความกรอบกรุบ ๆและมีมะเขือเทศให้ความเปรี้ยวหวาน
ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะ
นี่
รสชาติมันเข้ามาก นี่คือส้มตำในแบบใหม่ที่ไม่เคยทานมาก่อน
ใช่ค่ะ
นี่แต่เดี๋ยวได้ไปทาน
ต้องไปลอง
ต้องไปลอง
ในงาน
อืม
ค่ะ
นอกจากคอหมูย่างแล้วอันนี้
ไก่ย่างหนังกรอบค่ะ
ยังไง โอ้
เป็น น เอ่อเป็นเนื้อสะโพกนะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็มาหมักสูตรพิเศษของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปย่าง ไม่ใช่ทอดนะคะ ใช้วิธีย่างจนหนังกรอบ
อ
นี่
อา
ื
อร่อยแน่นอน
ม
อร่อยมากค่ะ
แต่เห็นว่าอีกหนึ่งไฮไลต์นี่คือข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
มันยังไงครับอันนี้?
เป็น อืม
เป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่เราภูมิใจนะคะ สูตรเนี้ย สาม ชั่วอายุคนนะ
เอ
โอ้โ
คะ
อ
ฮ
อ่า เราได้รับสูตรมาจาก อ่า เชฟท่านจากโอเรียนเต็ลซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ท่านก็ได้สูตรมาจากหม่อมหลวงเติบอีกทีหนึ่ง เป็นสูตรโบร่ำโบราณ
ค่ะ
ฉะนั้นเรากล้าการันตีว่า ถ้าใครได้มาชิมข้าวเหนียวมะม่วงของเรา
ค่ะ
จะติดใจ
ติดใจแน่นอน อยากรู้แล้วบูทเราอยู่หมายเลขไหนครับ?
ติดใจ บูทของพี่เอนะคะ ร้านส้มตำคุณกันอยู่บูทหมายเลข ศูนย์หนึ่ง ค่ะ อยู่
โอ้
ศูนย์หนึ่ง
บูธแรกเลย
อยู่ติดเวที
ติดเวทีเลย
หาง่ายสุด
ใช่ค่ะ
อ้าว
บูท ศูนย์หนึ่งนะคะ
ๆ อา
ไปกันที่งานกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อืม ขอบคุณค่
ขอบพระคุณค่ะ
น
ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ี่
ถัดมาอีกร้านหนึ่ง
เรามาต่อเลยครับ เฮียกรคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี
สวัสดีค
หอยจ้อปู่
ครับสวัสดี
ะ
ทอง
ครับ
สวัสดีครับพี่กร
การัน
สวัสดีครับ
ครับ
ตีความอร่อยอยู่แล้ว เห็น
อืม
อ๋อ
หน้าเฮียปุ๊บรู้เลยว่าอื้อฮือ
แต่มา มาย้ำอีกสักรอบหนึ่งเฮียกร
อืม
มีอะไรมาในงานบ้าง และอะไรเด็ดบ้างครับ
อันนี้เด็ดสุดก็คือปูก้อนจัมโบ้ครับบิ๊กเบิ้มเลยครับ
ปูก้อนจัมโบ้
อืมหนึ่งเส้นของเราจะมีแปด
โอ๊ย
ลูกนะครับ ใหญ่ ๆ
ค่ะ
อืม
แบบนี้เลย
คุณป๊อปปี้พี่ต้องขอส้อมนิดหนึ่งแล้วแหละ
จัดไปเลยพี่ฝนครับ
ขออนุญาตชิมนะคะเฮียขา
โอ้โหเดี๋ยวนะ
เชิญครับ
ใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย
นี่ ใหญ่มากคุณผู้ชม
แป้งเยอะหรือว่าปูเยอะเฮีย
อืมต้องต้องให้คุณฝนกัดดูก่อน
เนี่ยค่ะ
นี
ครับ อืม
อื้อฮือ
การันตีอยู่แล้วเนาะว่าปูเขาแน่นๆอยู่แล้ว
อื้อ
อืม
ชื่อว่าปูทองอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ฮือ
ใช่ครับ
อันนี้เส้นหนึ่งมันราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
หนึ่ง เส้นจะมี แปด ลูกนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท
หนึ่งเส้น สามร้อยห้าสิบบาทแต่มีแปดลูกเบิ่มเริ่มไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ แน่น ๆ ทุกลูกครับ
นี
คุณฝนเป็นไงบ้าง?
่เอา
แน่นจริงค่ะ ปูนี่แบบ อื้อฮือ ได้ในทุก ๆ คำแน่นอน
นี่ เคยกินแล้ว แต่ก็กินอีกก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
อยากกินแล้วก็อยากกินอีก
น่านี่
อืม
อืม
นี่คือแบบจัมโบ้ก่อน แต่ถ้าเราแบบกลับกันเลย
อืม
อยากได้แบบจิ๋วสุดเลย
อันนี้ก็อร่อย
นี่ไงครับอันเนี้ยพอใหญ่สุดแล้วก็จะมาเล็กสุดเลยครับ
อื
เออ ปู
เออ
ม
จิ๋วอันนี้ก็จะ
อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
จะเป็นเนื้ออกปูแน่น ๆ เลยนะครับ หนึ่ง
อืม
อ๋อ
แพ็กเนี่ยจะมี สอง เส้น มียี่สิบสี่
ค่ะ
ลูก
อ
ว้าว
ื
อืม อันเนี้ย
ม
ยี่สิบสี่ ลูกนี้ สองร้อย บาทครับ
สองร้อย บาท อันนี้ใครชอบกินแบบความกรอบ
ลูกเล็ก
ๆอะ
อันนี้แบบ
มัน
อืม
ทานเพลินใช่ครับ
จะได้ความกรอบ ใช
ทาน่เพลินมาก
นี่แต่ก็ยังการันตีว่าก็ยังปูแน่นๆเหมือนเดิม
นี่แล้วก็
ใช่ครับ
นะครับ
ถัดมาคือนี่เลย
แล้วก็ถัดมาจะเป็นแฮกึ๊นกุ้งเว่อร์ครับ เนื้อกุ้งจะแน่นเต็ม
โอ้
เต็มคำ เต็มชิ้นเลย
ต้องเป็นกุ้งเฟ่อเลย
ครับ
มางานนี้แจ๋วแซ่บเฟ่อเนาะ
อืม ใช่ครับ แซ่บ
ใช่ครับ
อา
เฟ่อร์จริง ๆ
ตามชื่องานเนาะ
อื
<chuckles>
ม
เด็ดจริงๆนะราคาขายยังไงครับอันนี้
อืม อันนี้ก็ หนึ่ง หนึ่ง แพ็กคือ หนึ่ง เส้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
สองร้อยสิบ บาทครับ
สองร้อยสิบบาทแต่ละเส้นคือเขาการันตีว่าไส้แน่นๆ
อื ม
เต็
อืม
ราคา
อา
มๆทั้งปูทั้งกุ้งจะ
ดีๆด้วย ถูกต้อง
ถ้าลูกค้าอยากทานที่ร้าน
เอาอะไรคะ
ก็คือสามารถทอดทานได้เลยครับ
ร้อน ๆเลย
อืม
อืมแต่ถ้าจะเก็บไว้ทานกะ
อร่อยแน่นอน
กับครอบครัวก็สามารถซื้อเป็นแพ็กกลับบ้านได้
ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน
เก็บได้นานไหมครับอันนี้
ใช่ของเราแช่แข็งอยู่ได้ หนึ่ง ปีครับ
โอ้โฮ
โอ้โหสบายใจแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เมนูเด็ดเลยครับ เอ่อ ขลุ่ยปูทองครับ
หุยปูทอง
อุ๊ย
ขออนุญาตนะครับ
อืมเชิญครับ
นี่คุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าขุยปูทองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลต์
อันนี้ทำจากเนื้อปูและเนื้อกุ้งครับ ห่อด้วยแผ่นเปาะเปี๊ยะ
อ๋อทั้งปูแล้วก็กุ้งเวลาทานมันก็จะแบบกรอบ
ใช่ครับ
อื้อ
จากแผ่น
อะฮะ
ฮือ
เปาะเปี๊ยะก่อน แล้วก็ไส้ปูไส้กุ้งเต็ม
ใช่ครับ
โอ้โฮ มันมีความเป็นเครื่องเทศความเป็นพริกไทยด้วยนะ
ๆอืม อ
ใช่ มันจะ
แล้วอร่อย
า
มีรากผักชี
มาก
กระเทียม พริกไทย ครบเลยครับ
ใช่มันรู้สึกว่าทุกอย่างมันครบเครื่องมากเลยอะทั้งเนื้อปู
อ๋อ นี่
ทั้งเนื้อกุ้ง กลิ่นมันให้แล้ว
ใช่
ค่ะ
รสชาติสัมผัสดีมาก
อืม
นี่
อร่อยครับ
ไปที่งานเราจะได้เจออะไรอีกบ้างคะมีโปรโมชันอะไรสำหรับแฟนๆไหมคะ
โอ้
อืม
งานนี้โพรโมชันจัดเต็มให้เลยครับ
ยังไงคะ
ยังไงครับ
อ่า อย่างจัมโบเนี่ยครับ
<chuckles>
ปกติเส้นละ สามร้อยห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าซื้อ สาม เส้นจาก หนึ่งพันห้าสิบ บาท เหลือ หนึ่งพัน ถ้วน
อา
นี่ ลดให้เลย
แต่ถ้าลูกค้าอยาก เออ ลองเริ่ม เริ่มต้นดู เราจะมีชุดประหยัดให้เป็นชุดเริ่มต้น จ
ค่ะ
ครับ
อ่าเป็นปูธรรมดา กุ้งธรรมดา ปกติเส้นละ เก้าสิบห้า
ค่ะ
ครับ
สาม แพ็กมัน สองร้อยแปดสิบห้า
ค่ะ
อืม
งานนี้เราจัดให้เลยเหลือแค่ สองร้อย บาท
โอ้โฮ
สองร้อยบาท
ใช่ครับ
ลดเยอะเลย
ลดให้ตั้งแปดสิบห้าบาท
ลดเยอะเลยครับอืม
โอ
ต้องซื้อในงานเท่านั้นด้วย
้
ใช่ครับ
อื้อฮือ
เพราะว่าโปรดีแบบนี้นี่คือจัดให้เลยในแจ๋วแซ่บเฟ่อร์เนาะ
ใช่ แล้วก็อยากไป
อืม
ไปลองชิมดูก่อน ก็ที่ร้านก็มีให้ลองชิมด้วย
มีให้ชิมด้วยและยิ่งกินร้อนๆที่ร้านที่บูธนะยิ่งอร่อยบูธอยู่ตรง
อืม
อืม
ไหนคะ
อืม
อยู่หมายเลข หกสิบเจ็ด ครับ
หกสิบ
หกสิบเจ็ด
ใช่ครับ
เจ็ด
จำเอาไว้ให้ดีคุณผู้ชมค่ะและยังมี
เออแต่เฮีย จ๊อปูยักษ์เหรอ ก็คืออันนี้เหรอ
มีใช่ไหมคะ
ใช่ จัมโบ้เนี่ยครับ
เนี่ย
ในงานก็มีถูกไหม?
เนื้อปูแน่นๆ อาแน่น
อืม
ๆ อันนี้ขาดไม่ได้ครับ
เฮียในทีวีนี่ใหญ่มากนะ ของจริงมามันจะไม่ใหญ่ไม่ได้นะเฮีย
แบบนี้เลยครับจะการันตี
อย่างงี้เลยใช่ไหม?
ใช่ครับ
ราคาพิเศษย้ำเลยค่ะเฮีย
อืม
อีก
ขา
เนี่ยครับ
สักรอบหนึ่งโปรให้เราหน่อย
สามร้อยห้าสิบ บาทครับ หนึ่ง เส้นจะมี แปด ลูกแน่น ๆ เนื้อปู
ใหญ่
อืม
แน่น ๆทะลักเลยครับ
จริงๆแน่นอ
โอ้โฮ ไปืทานกันได้นะครับ
ม
อะเฮียนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
ร้านจริง ๆ อยู่ที่ไหน ถ้าไม่ได้ไปในงาน
ร้านจริง ๆจะอยู่ที่เยาวราชครับ แต่ของเราคือเยาวราชแท้แน่นอนครับอืมของแท้ของแท้ครับ
อืม นี่กดได้เลยนะครับ ใน Google Maps จ๊อปูทองไปกันได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับเฮียครับ
ขอบคุณนะค
ครับขอบคุณ
ขอบ
ะตาย
ครับขอบคุณ
คุณครับ
แล้วดูสิยังถืออยู่เลยคุณผู้ชมค่ะอันนี้แค่สองร้านเท่านั้นนะคะแต่ว่าช่วงหน้ายังมีอีกสองร้านเด็ดๆแล้วก็เป็นร้านมิชลินด้วยตอนนี้พักแป๊บเดียวค่ะ
ครับ ครับ
พลาซ่า พลาซ่า
เรามาอร่อยกันต่อเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณยะครับ เจ้าของร้านโรตีสายไหมอบิดีนประนอมแสงอรุณครับสวัสดีครับพี่ยะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่ยะขาร้านพี่ยะเนี่ยโรตีสายไหมมันเด็ดยังไงคะ
แหม
อืม
อืม
จุดเด่นของที่ร้านจะเป็นแป้งหนานุ่มแล้วก็สายไหมจะเป็นหวานมันค่ะ
เด็ดถึงขนาด
อืม
ใช่ค่ะ
ได้มิชลินอะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ จริงเหรอครับ
ไม่ธรรมดานะ
แสดงว่าความเด็ดอยู่ที่แป้งแล้วก็ตัวสายไหม อยากรู้ว่ามันเด็ดยังไงพ
ใช่ค่ะ
โอ้แป้งมันมันเป็นยังไงนะคะแป้งที่ทำวันต่อวันไหม
ี่ฝน อืม ทำไมมันถึงเด็ดได้ขนาดนี้
ใช่แป้งจะทำสดๆเลยค่ะวันต่อวัน
โอ๊ย
ทำสดๆ
สายไหมก็จะไม่ฟูจะ
ค่ะ
อืม
นุ่ม
นี่
หวานมันจะไม่หวานแหลมค่ะ
อืม
หอมมากๆ
นี่แสดงว่าเวลามันมาม้วนอยู่ด้วยกันแล้วทานมันจะอร่อยมาก
อืม
ๆ ถูก
ใช่
อ
ไหมครับ
ค่ะเข้ากัน
บือกราคาสักหน่อยได้ไหมครับ
ม
อยากทราบ
ก็ของที่ร้านจะมีตั้งแต่ชุดเล็กสามสิบบาทนะคะแล้วก็ครึ่งโลห้าสิบแล้วก็ชุดโลร้อยหนึ่งค่ะ
อืม
อ
โอื้
ม
สาม ราคาเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
สามสิบ
ใช่ค่ะ
หนักสุดก็ ร้อยหนึ่ง แต่ก็เป็นแบบแพ็กใหญ่ไปเลย พี่ฝน
ใช่ค่ะ
เป็นไงการันตีมิชลินเขาไหม
อร่อยมาก
อืม
คือไม่ใช่แค่แป้งเขานุ่มอย่างเดียวนะ แป้งเขาหอมด้วย
เออ
หอมเป็นเอกลักษณ์ที่รู้ว่านี่คือร้านอบิดีน
เออ
แล้วตัวสายไหมมันจะไม่แบบหวานเจี๊ยบ มันจะออกแนวแบบหอม
ใช่ค่ะจะออกมัน
อืม หอมละมุนอย่างงี้เหรอ
หอมจริง ๆ หอมแบบกลิ่นไม่เหมือนสายไหมร้านอื่นอะ เอาอย่างเงี้ย
อย่างงี้เลยเหรอ พี่ยะผมถามได้ไหม
อืม
ๆค่ะ
สายไหมเนี่ยสีต่างกันรสชาติต่างกันไหม
อืมสีขาวจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติค่ะแต่สี
อ
อ๋อ
เขียวนี่คือเราจะใส่สีผสมอาหาร
า อา
เพิ่มความสวยงามเฉย
อืม อ๋อแต่แต่กลิ่นจะค
อา
ๆใช่กลิ่นจะเป็นเหมือนกันเลยค่ะ
ล้ายๆกันใช่ไหม ผมถามนิดนึงหลายคนซื้อไปอะชอบกินเนาะแต่เก็บได้นานหรือเปล่ามันเก็บยังไงได้บ้าง
เอ่อแป้งของเราจะเป็นแป้งสดนะคะจะทำวันต่อวัน
ครับ
ค่ะ
อืม
จะอยู่ได้ไม่เกินสองวันค่ะแต่สายไหม
อ
อ๋อ
ของเราสามารถเก็บได้หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
า อ๋อ อะเผื่อแป้งหมด
อืม
สั่งแป้งเพิ่มได้
ใช่ค่ะ
เพราะสายไหมยังอยู่
<chuckles>
เออซึ่งก็ต้องบอกว่าสายไหมนี่คือจริงๆเขาการันตีแล้วว่าอร่อยแต่บอกเราอีกสักรอบหนึ่งว่าแป้งเนี่ยไฮไลท์มันนุ่มได้ยังไงครับมีไหม
โอ้ อืม แป้ง
อืม
พอจะบอกเราได้ไหมว่าแบบหรือมีเคล็ดลับเฉพาะร้าน
มันเคล็ดลับของเขา
อ๋อเคล็ดลับหมายถึงว่าก็คือเหมือนว่าเราก็ส่วนผสมของเราแล้วก็ก็คือ
อืม อืม
อืม
อยู่ที่ระยะเวลาในการหมักไว้
ต้องเกี่ยวกับเรื่องการหมักด้วย
ค่ะ
แล้วแป้งเองก็มี
ใช่ค่ะ
สอง สีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีทั้งสีขาว
อ๋อ
สีขาวสีขาวธรรมชาติเหมือนกันค่ะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็สีเขียวจะเป็นใบเตยจะใส่สีผสมอาหารด้วยแล้วก็กลิ่นใบเตยลงไปค่ะ
สีเขียว
อาก็จะได้ความหอมด้วยสีเขียว
อ๋อโอ้โฮเดี๋ยวนะ
อานี่ไงที่ดิฉันกินอยู่คือสีเขียวค่ะ
สีเขียว อันนี้สีเขียว
อ๋อพี่ฝนทานสีเขียวไปเหรอ
ห๊อมหอมใช่
นี่ไงจะได้ความหอมของใบเตยใช่ไหมครับ
ใช่
บอกราคาเราอีกสักรอบหนึ่ง
ได้ค่ะที่ร้าน
ว่าเท่าไรที่ร้าน
เริ่มต้นตั้งแต่ชุดละสามสิบบาทชุดเล็กนะคะครึ่ง
ค่ะ
อืม
โลห้าสิบแล้วก็ชุดโลร้อยหนึ่งค่ะ
โอ้โฮ
ผมถามนิดหนึ่งอะด้วยความที่บอกว่าแป้งเนี่ยเราไม่ใส่สารกันบูดเลยถูกไหมเก็บได้แค่สองวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างงี้ถ้าสายไหมเหลือทำไงครับเพราะเก็บได้อยู่ได้ตั้งเจ็ดวัน
เออ
พี่รู้ว่าทำไงเพราะว่าที่บ้านพี่เป็นบ่อย
ทำไงครับ
พี่อำเอาไปกินกับกาแฟ
อ๋อกินเดี่ยวๆก็ได้เหรอ
อร่อยนะ
สามารถห่อกับขนมปังได้
ได้
อ๋ออร่อยแน่ยังไงก็อยากรู้แล้ว
อยากซื้อแล้ว
อืมบูธอยู่หมายเลขไหนครับ
พบกันที่บูธหมายเลขยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามเนาะแล้วที่ร้านจริงๆน่ะถ้าอยากจะไปก่อนก่อนวันไปงาน
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
แต่โทรสั่งได้ไหมคะ
อืม
โทรสั่งได้ค่ะ
สั่งออนไลน์ มีเบอร์ไหมคะเบอร์อะไรคะพี่?
มีเบอร์ สาขาหนึ่งศูนย์แปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้าเก้าสี่แปดจ้ะ
นี่ไม่ต้อง
สาขาสองศูนย์แปดเจ็ดเก้าเจ็ดสองหนึ่งสามเจ็ดสองค่ะ
ไม่ต้องไปไกลถึงอยุธยามาที่งานของเราได้
ค่ะ ถูก
ได้ค่ะ
แจ๋วแซ่บเฟ่อร์บูธยี่สิบสาม
ต้อง ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปอร่อยกันครับขอบคุณมากครับคุณยะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ร้านถัดไปค่ะ
มา
ร้านนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันอยู่กับคุณตั้มค่ะ
ยังไงครับ
เจ้าของร้านหมูโชกุน สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณตั้ม
สวัส
ะ
ครับ
ดีครับ
แม่ไฮไลท์คืออะไรครับคุณตั้มมาเห็นขนาดนี้
ของ ของผมเนี่ยหลัก ๆ ก็จะเป็นหมูโชกุนนะครับ
อืม
ของเราเนี่ยเป็นใช้เนื้อหมูส่วนสะโพก
อืม
ส่วนกะลา หลัก ๆ มันจะไปทางนุ่ม รสชาติเค็ม
อ๋อ
ๆ หวาน ๆ เด็ก ๆ ทานได้
มันเป็นชิ้นส่วนที่มันมีน้อยใช่ไหมพี่ในหมูอะ?
มันจะมีไม่เยอะครับผมแต่ว่ามันจะ
เออ
มันอยู่ข้างใน มันจะแต่งไม่มีมัน ไม่มีเอ็น ไม่มีพังผืด
โอ้โฮแต่มัน
นะครับ
อ๋อ
คือส่วนที่อร่อยมาก
มันจะนุ่มเวลามาทอดเนี่ย แล้วมันหมักแล้วมาทอดมันจะนุ่มกว่า
ๆ แล้วก็สังเกตของพี่จะมีแบบเป็นซอสอะไรด้วย
เป็นซอสครับ เด็ก ๆ จะชอบครับผม
อา
อย่างเด็ก ๆ ที่ทานข้าวยากเนี่ย แนะนำเลย
อ๋อ
ชอบมาก
นี เป็นไงคะเด็กป๊อปปี้
อืม โอ้โฮ หนูว่ามันอร่อยมาก อะไรอะ ไม่ใช่พี่ฝน คือต้องบอกว่า คุณมันนุ่มมาก
อืม
มันหนึบมาก แล้วที่สำคัญให้ความหอมของกระเทียมเอย การทำปรุงต่าง ๆ เนี่ย
อา
รสชาติออกมามันดีมาก
นะ
มันมีความหวานเบา ๆ
อา
แต่ที่ชอบเลยคือมันนุ่ม
อา นุ่มแน่ ๆอันนี้ที่งานขายยังไงคะ?
อืม
ของผมเนี่ยที่งานขายกล่องละ สองร้อย ครับ ไซส์ไซส์
ค่ะ
ไซส์เล็กนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วสมมุติไซส์ใหญ่ครึ่งกิโลเนี่ยก็ สามร้อยห้าสิบ
อา
อืม
เลือกได้ว่าจะไซซ์เล็กก็ได้
ผม
ไซซ์ใหญ่ก็ได้
ข้อดีคือสามารถเก็บได้
นานไหมคะพี่?
อยู่ในตู้เย็นช่องธรรมดา เจ็ด วัน ในช่องฟรีซ หนึ่ง เดือนครับผม
โอ้นาน
อันนี้คือมาแบบ
อยู่ภายนอกสองวัน
นะ
สำเร็จรูปแล้วด้วยใช่ไหมครับ?
ครับผม สำเร็จรูปแล้วทอดแล้ว ถ้ามุติส่งไปรษณีย์ก็จะส่งแบบเป็นแพ็คซีล
เป็นแพ็กเลยแบบนั้น
เวลาไปอุ่น
ครับผม
เราอุ่นยังไงคะ?
อุ่นหม้อหุงข้าวหรือไมโครเวฟ
อืม
เอาแค่พอร้อน พอ
อืม
โอ๊ยง่าย ๆอย่างงั้นเลย
อุ่นๆพอครับผม
ไม่ต้องไปทำกะ ตั้งกระทะใหม่ทำไม่ต้อง
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
อ
แล้วรสชาติเนี่ยเขา
นี่
า
จะเหมือนเดิม
มา
รสชาติ รสชาติไม่เพี้ยน
อร่อยแน่นอน
อร่อยราคาดีด้วย
ครับผม
มาที่ข้าง ๆ กันเลย นี่คือเมนูอะไรครับ?
ค่ะ
อันนี้เป็นปลาดุกครับ ปลาดุกผัดพริกขิงของเราเนี่ยจะเป็นไร้หัวไร้หางกินกลางตลอดตัว
อืม
อ๋อ
นี่ ยังไงครับ?
ไม่มีหัวไม่มีหางเป็นเนื้อล้วนๆนะครับ
ค่ะ
อืม
เวลาเราขายเนี่ยก็คือจะตักปลาดุกก่อน แล้วก็ตักพริกแกงโปะไปให้ลูกค้าหรือว่าจะ
อ๋อ
อ๋อ
แยกไปลูกค้าจะแยกไปเนี่ยเพื่อจะได้เก็บได้นานขึ้น
อืม
อืม
ลูกค้าก็เอาไปแช่ตู้เย็น จะทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมา แล้วก็เอาเข้าหม้อทอดลมร้อน
ค่ะ
อืม
แล้วค่อยเอาพริกแกงเนี่ยราดครับผม
ราดโอ๊ย
โอ๊ยแสดงว่าถ้าเราราดทีหลัง
จะอยู่ได้นาน
ความกรอบของปลาดุกมันก็จะสุดยอดมากน่ะสิครับ
ใช่ใช่ครับผม ลูกค้าไปอุ่นก่อนมันจะ มันจะกรอบขึ้น แล้วก็เอาพริกแกงราดมันจะอร่อยกว่า
นี่
แล้วพริกแกงข้าง ๆ นี้คือยังไงคะพี่?
พริกแกงเนี่ยเราจะขายแยกต่างหากนะครับอันนี้เป็น
ค่ะ
อืม
พริกแกงปรุงสำเร็จ
ครับ
อืม
ลูกค้าไปทำผักให้สุก
อืม
อืม
เนื้อสัตว์ให้สุก อย่างผัดถั่วใส่กุ้งใส่หมูอะไรอย่างเงี้ย ผัดผักบุ้งอย่างเงี้ยครับผม
รังสรรค์เมนูได้
ใช่ เอาแค่ผักสุก
อืม
เนื้อสัตว์สุกแล้วลงคลุกได้เลย ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ครับ นี่ การัน
อืม
นะครับ
ตีว่าอร่อยแน่
อา
ใช่ แล้วเก็บได้เป็นเดือนหลายเดือนครับ มันเพราะว่าเราจะซีลแบบ
นี่ นี่ อย่างดีมาให้
อ่า
เท่าไรคะพี่
แล้ว
กระปุกละร้อยครับผม
ขา กระปุกละร้อย แล้วตัวปลาดุกล่ะคะ?
อืม เออ
ปลาดุกก็จะมีไซส์ร้อยสองร้อยครับผม
อ
ครับ
จะมีสอง
า
หลากหลายแล้วแต่ชอบ
ไซส์ ครับผม แล้วแต่ลูกค้า
ค่ะ
ที่สำคัญอีกเมนูหนึ่งผมชอบมาก
นี่
ห หอยขม
อัน อันนี้เป็นแกงคั่วหอยขมนะครับผม
เออ
หอมมากเลยตรงเนี้ย
หอยเนี่ยเราจะล้างสะอาดหมด พวกขี้โคลน พวกตัวเล็กๆเนี่ยไม่มี
อา
สิบ โลล้างเหลือ ห้า โล
โอ้โฮ
โอ้โฮ นี่ใจเปลือก
นะครับผม
เปลือกหอยรวมกับเศษต่าง ๆ ออกไป ห้า โลเลย
คัด
อ่า เปลือก
เนื้อจริง ๆคือ
คุณภาพ
จากแบบเนื้อ
ห้า โล
เนื้อตอนแรก สิบ โลแล้ว แล้วก็มาล้างอีกทีเหลือ
อ
ห้า โล
โอ้โฮ
ืม
แสดงว่าคัดแต่ส่วน
นะครับผม
แล้วตัว
ที่ดีที่สุดมาให้
แกงของเราล่ะคะ เข้มข้นยังไงบ้างพี่?
เข้มข้นครับจะออกไปทางเผ็ดนิดหนึ่ง
อืม
นะครับ เพราะว่าถ้าไม่เผ็ดก็จะไป
อืม
<tsk> มันจะไม่ค่อยอืมใช่ใช่
ฟีลลิงมันไม่โดนนะมันต้องสุดเนาะ
อืม
ใช่ มันต้องเข้มข้นไปทางเผ็ดนิดๆ
ขายยังไงครับอันนี้?
ก็อันนี้กระปุกละร้อยครับผม
กระปุกละ ร้อยอ๋อขายเป็นกระปุกด้วยเลย
กระปุกละร้อยใช่ครับ ก็เข้าไมโครเวฟได้เลยกระปุก
ทั้งหมดทั้งมวล
จบ
ครับผม
นี้บอกมีโพรโมชันดี ๆ ด้วย
โพรโมชันนะครับที่ร้านนะครับ ซื้อทุกอย่างในร้านครบสามร้อย
ค่ะ
บาท
อืม
อืม
ผมแถมผัดหมี่นครปฐม
อุ๊ย ขึ้นชื่อ
ครับ
แถมไปเลยหนึ่ง
หมี่นครปฐมขึ้นชื่อ
ครับผมหนึ่งกล่องครับ
กล่อง โอ๊ย
อ่า หาทานยากมาก
อืม
มันรสชาติเป็นไงพี่คะ?
เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเป็น เปรี้ยวซอสมะขามหวานน้ำตาลโตนด
อื้อฮื
เออ
ครับผม
อ
เห็นว่านี่ที่แถมนี่ก็คือไม่ได้ธรรมดานะ อร่อยเพราะว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าหมี่นครปฐมเขาดีจริง
อร่อยครับผม นครปฐมต้องไปดอนยายหอมถึงจะมีทานครับผม
เท่านั้น
ส่วนมากจะไม่ค่อยมี
นี่ โอ้โฮ ความอร่อยแบบนี้อยากรู้ว่าอยู่บูธไหนครับเนี่ย
บูธที่ เจ็ดสิบ ครับผมก็เจอผมได้ทุกวัน
อา
ผมไปทุกวัน
มายืนยิ้มรอหน้าร้านเราเลย ถูกไหมครับ
<laughs> รอต้อนรับเลยครับ
นี่
ดีจริง ๆ แล้วก็ยังมี เดี๋ยวอันนี้เราขอบคุณพี่ตั้มก่อน
เออ พี่ตั้ม
ไปหาพี่ตั้มได้ที่บูธ เจ็ดสิบ ที่งานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะครับ พี่ตั้มคร
ครับ
ะ
ับ ขอบคุณครับ
ครับ
คุณป๊อปปี้ แต่ว่าพี่ขออะไรนิดหนึ่ง
จ๋า ยังไง
คือลืมข้าวเหนียวปิ้งไม่ได้เลย ลืมไม่ได้จริง
เฮ้ย
ๆ สิ่งนี้ พ
พี่ชอบี่ไง
เอ๊ะขา
ค่ะ
ข้าวเหนียวปิ้งร้านพี่เอ๊ะ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ เป็นข้าวเหนียวปิ้งโบราณก็จะมีตั้งแต่ไส้เผือก
ครับ
ไส้กล้วย แล้วก็มีไส้มันม่วง
อาอุ๊ย
อืม
ขายยังไงคะพี่เอ๊ะคะ
สิบห้า บาท
สิบห้า บาทเท่านั้น
สิบ
อันละสิบ
เอง
ห้าบาท
ห้าบาทเองค่ะ
ไปปิ้งร้อน ๆ ในงานเลยไหมคะ?
ใช่ค่ะ
นี่ยังอุตส่าห์แวะกลับมาอร่อยนะเนี่ย
อยาก
นะ
อ๋อ
ให้ลองชิมดู
สิบห้าบาท
ต้องแวะ
ค่ะ
ย้ำอีกสักรอบฮะ
ต้องแวะ
เป็น
หมายเลขบูธฮะ
หมายเลขบูธนะคะ เจอกันที่บูธ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ติดหน้าเวที
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ติดหน้าเวทีไปเลยมีหลายเมนูมาก
ค่ะ
รวมถึงของอร่อยก็เพียบเลย
ถูก ใช่ค่ะอะย้ำ
ใช่
นะครับ
คุณผู้ชมกันเลยนะคะว่าแน่นอนว่างานนี้ของอร่อยเยอะมาก
อืม
ห้ามพลาดจริง ๆ นะคะ กับงานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ค่ะ สิบสองถึงสิบแปด มิถุนายนนี้
ครับ
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ
ใช่ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ น้ำนมถั่วเหลืองและตะซอยครับ
เครื่องดื่มดีโดผสมโยเกิร์ต
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าครับ
น้ำมะขามและน้ำบ๊วยตราไอวี่
รสดีเมนู
เป๊ปซี่
ศูนย์การค้า เซ็นทรัลเวสเกต ครับ
ค่ะ
นี
ไปกันให้ได้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งงานที่เพิ่งผ่านพ้นไปความสนุกจัดเต็มมาก
่ ใช่แล้ว อืม
ๆ เลยค่ะ กับงานแฟนมิตเก๋ไก๋ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับ วาโก้ มูดบัดดี้บรา ค่ะแล้วก็
โอ้โฮ
เลแม็กซ์ นะคะ
นี
นี่คือ่ภาพความสนุกค่ะคุณ เป็นแบบ
โอ้โฮ
น้ำจิ้มเท่านั้น
แหมดูสิ
ในงานเขาสนุกสนานมาก
สนุกสนานจริงนะ ดูสิครับ ความสนุกสนานแบบนี้นี่เกิดขึ้นแล้วนะครับผม อ้าว แต่แน่นอนว่าว่าวันนี้ครับพี่ๆข่าวสามสีมารอแล้ว สวัสดีครับพี่ๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ห้ามลืมนะพี่ๆนะ สิบสองถึงสิบแปด นี้นะครับแจ๋วแซ่บเฟ่อร์
ต้องไป
พี่ต้องไปนะ เพราะพี่มาบินไป
ไม่พลาดแน่นอนจริงๆเนี่ยหอยจ้อปูทองเยาวราชผมไปถ่ายสามสีรีวิวมาแล้ว
อ้าวเหรอ
อันนี้เด็ดจริงอร่อยจริงถ้าไม่อร่อยจริงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ฮะ
นี
โอ้
ที่สุด
การันตีความอร่อยว่าในงานมีแต่ของอร่อยแน่นอน
่
ครับ
แฟนพันธุ์แท้ตัวยงนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
มาต่อฮะ ช่วงค่ำคืนนี้ครับ ในวันที่ฝนพร่างพรายครับ ตอนแรกพี่มาริโอกับพี่แต้ว ผมพูดได้เลยนะว่าคุณต้องดูจริงๆ ผลงานเรื่องนี้ผู้กำกับโดยพี่ชุนั่นเอง
โอ้ อ๋อก็บอกเลยว่าแค่ดู
อา
teaser ก็แบบว่ามันแบบ อืม มันน่ารักมันแบบ
ใช่
โอ้ แบบพี่กับน้อง อะไรอย่างเงี้ย
เอ อนี่ครบรสแน่นอนนะครับ
โอ๊ยน่ารัก
รอติดตามชมด้วยครับ
อืม
ค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะส่วนวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าส์
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Plus.